อันนี้ก็สิพามาทอดข้าวแห้งนี่ ข้าวตากไว้แล้วข้าวแห้ง ข้าวเหนียวกินบ่เบิดน่ะนะเอาไปตากแดด ไว้ แต่หลายมื้อแล้วสิพามาทอดข้าวแห้งตัวนี้ อืมตั้งไฟก่อน มื้อนี้นั่งทอดนั่งเฮ็ดกับข้าว ครั้งแรก อีกแล้ว เก็บไว้หม้องเก่าเลยมันสิลืม แม่นบ่น้อนั่งเฮ็ดกับข้าวนี่บ่เคยนั่งเฮ็ดกับข้าวเดะนี่ ต้องใส่หลาย แม่นบ่ บ่เคยนั่งเฮ็ดกับข้าวเด้อ เปิดพัดลมใส่มีทางเปิดพัดลมพร้อมเลยนี่ร้อน เอามานั่งถ่ายคลิป สงสัยสิได้เปิดหม้องนี้ออกต้องให้มันเย็นแน่เนาะ เพราะว่าซั่นเด้ ให้น้ำมันมันร้อนตั้งน้ำมันมันร้อนก่อน ทอดข้าวแห้ง ตากไว้ ได้โดนเติบบ่ล่ะ บ่ได้ทอดจักเทื่อ เบิ่งว่า มันขึ้นราบ่ เห็นคือจั่งมันมีตัว มอดมันมาเจาะแหม เออคือจั่งเป็นขาวๆ เออมอดมันมาเจาะมากินข้าวแห้งกันเฉย เอาลองใส่เบิ่ง ถ้าน้ำมันมันร้อนมันก็จะพองขึ้นนะ เปิดไฟแห้งอยู่เด้ มันคือบ่ร้อนจักเที่ยบุ แต่เปาะๆๆแล้วนะ มันมองเห็นบ่ มันมองเห็นบ่มันต้องเอากล้องลงอีกเนาะ มันเห็นแต่หน้าคน แท้ โอเค เออ ตอนทอดแล้วเราก็ต้องโรยเกลือกินเกลือเค็มๆ บ่ทอดบ่ทอดหลายนะทอดทีละน้อยเอา ค่อยๆทอดจั่งซี้นะ น้ำมันร้อนแล้วพองแล้ว ค่อยๆเฮ็ดเอาใจเย็นๆ <laughs> มันจะได้อร่อยอร่อย มันจะอมน้ำมันแน่ล่ะ อาหารว่าง เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยมันเป็นเด็กน้อย เอื้อยเลาเฮ็ดให้กินล่ะ เพราะว่าอยู่บ้านนอกแต่กี้เนาะ มันมันอยู่บ้านนอกมันบ่ค่อยมีหยังกินสมัยก่อนน่ะ เออ หาขนมขนมไปซื้อเขามันก็เงินก็หายากจั่งซี้นะ เลาก็ทอดข้าวแห้งโรยเกลือให้กินเป็นอาหารว่างจั่งซี้นะ มันก็เลยมันก็แซ่บก็เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยล่ะเฮ็ดกินมาเรื่อยเรื่อยล่ะ ก็มาเฮ็ดพอมีลูกก็มาเฮ็ดให้ลูกกินจั่งซี้นะ ลูกก็ติดใจลูกก็มักจั่งซี้นะ มันอร่อยดี มันแซ่บเดะบ่ต้องบ่ใส่น้ำตาลนะบ่มักหวาน มักเค็มเค็ม ใส่เกลือ ไอ้ทอดแล้วแล้วก็โรยเกลือ เอาเกลือมาโรยจั่งซี้นะ จะไหม้แล้วเดะนี่ มัวแต่เว้าเดะนี่มัวแต่คุยเดะนี่ จะไหม้แล้ว พอแล้วเหลืองเหลืองเนี่ย มันเหลืองเหลืองแค่นี้ก็พอแล้วนี่ก็พักก็พักไว้ พักไว้อย่างนี้ พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เราก็เอาลงใหม่ ตักใส่จาน อืม อืมเหลืองเหลืองกำลัง น่ากิน กำลังพอดี รู้สึกเหมือนไฟมันจะแรงอ่ะ เดี๋ยวเบาไฟก่อน เดี๋ยวกลับชิ้นนี้ก่อน ไฟมันจะแห้งไปมันก็สิไหม้ก่อนจั่งซี้นะ มันสิบ่ได้กลับด้าน เอาเบาไฟจักหน่อยก่อน หน้าทิ่มลงกระทะซะล่ะ หน้าทิ่มลงกระทะแล้วก็เบิดกันเลยเด้นี่ จบกันเลยล่ะ <laughs> ระหว่างนี้เราก็เราก็จะโรยเกลือนี่เกลือ เอาเกลือมาโรย อืม อาซิมเบิ่ง อืม แซ่บ มันเค็มๆ แซ่บหลาย ของแซ่บ กินบ่เบิดก็เอามาตากตากแห้งไว้ตากแดดไว้ เอามาทอดโอ้ยแซ่บไปจังเลยพ่อแม่พี่น้อง ข้าวแห้งทอด บ่ใส่น้ำตาลเด้อสูตรข้อย ข้อยบ่มัก ใส่น้ำตาลข้อยมักกินหวานอยู่แต่ว่า จั่งซี้ก็บ่กิน ก็บ่ใส่น้ำตาล นอกจากเป็น ข้าวแต๋นนี่หยังอะไรใส่กินอยู่น้ำตาล แต่ว่าถ้าเป็นข้าวแห้งทอดจะบ่ใส่น้ำตาล มันเยอะไป มันอิหยังมันดำๆซะเด้ สุกแล้วก็ ใส่ผักไว้ เฮ็ดทีละน้อยบ่ได้บ่ทอดหลายบ่ทอดทีละหลายจั่งซี้นะย้านมันบ่สุกจั่งซี้นะ ค่อยๆเฮ็ดเอา แซ่บหลายมันทอดข้าวแห้งนี่แหละข้าวเดียวไงนางนางมีข้าวเดียวเหงื่อออกเหงื่อออกขาพับไปเปียกเลยนี่ บ่เคยมานั่งเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้เดะอันนี้แหละครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย มานั่งทอดข้าวนี่ ถ้าบ่ถ่ายคลิปนี่ เออได้แล้วก็ได้อีกก็โรยอีกจั่งซี้นะ เฮ็ดไปกินไป โอ้ย โอ้ย มันร้อน ก็ลวกลิ้นแล้วเนาะ ฟัง ว่าบ่คือ ว่าเฝ้ากินได้อะว่าบ่คืออืมนี่ทางมันลวกลิ้นตัวบัดเนี่ย มันสมบ่ มันฝืนบ่ เป็นจั่งใด ว้ายลวกลิ้น ร้อนก็ร้อนเนาะ ลิ้นพองแล้ววะลิ้นข่อย อือ อืม เหงื่อนั่งเหงื่อหยดจ่อยๆแล้วนะ อันเหงื่ออยู่ขาพับ สมัครเลยบัดนี้ ได้จือบ่ ฮ้อนๆบ่ได้ลวกให้กิน ร้อนสิตายฟ้าวสวบเอาว่าซั่นเอ้ยคักบ่มึงบัดทีนี้ น้ำมันมันน้อยเติมน้ำมันอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวให้ชิ้นนี้มันสุกก่อน